โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเตรียมที่จะลงนามในจดหมายทั้งหมด 12 ฉบับ
ค่ะ
12 ฉบับนี้จะส่งให้กับ 12 ประเทศที่การเจรจาเรื่องภาษีการค้ากับสหรัฐยังไม่คืบหน้า และจะขึ้นภาษีนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากลัวกันว่าจะมีประเทศไทยด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าเส้นตายเดิมเนี่ยคือ 9 กรกฎาคม และเราเนี่ยเพิ่งจะบินไปคุยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่รู้มันทันการไหมสรุปแล้วครับท่านผู้ชมฮะ 12 ฉบับ เปิดเผยออกมาไม่ใช่ 12 แล้วเป็น 14 ฉบับ
ค่ะ
และสิ่งที่คณะทำงานของไทยคนไทยไม่อยากเห็นรายชื่อเลย ก็คือสรุปแล้วมีประเทศไทยอยู่ในนั้นด้วยนะฮะประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 14 ประเทศที่อยู่ในจดหมายที่ผู้นำสหรัฐลงนามนะครับท่านผู้ชมฮะเราถูกเรียกเก็บภาษี 36% ก็ตามที่เป็นภาษีตอบโต้ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วเราโดนเท่าเดิมนะเอาไปดูจดหมายหน่อยคือถ้าเป็นจดหมายฉบับเต็มเนี่ยทรัมป์เขาโพสต์ลงใน Truth Social ของเขาเองนะครับ 36% เราจะโดนเก็บตั้งแต่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป
ค่ะ
ในจดหมายยังระบุด้วยนะครับว่าถ้าไทยยกเลิกกำแพงภาษีและมาตรการกีดกันการค้ากับทางสหรัฐ อาจจะพิจารณาปรับอัตราภาษีตามที่ระบุในจดหมายฉบับนี้ นะฮะซึ่งผู้นำสหรัฐบอกว่ารัฐบาลตัดสินใจเดินหน้าความร่วมมือกับไทยภายใต้หลักการของการค้าที่เป็นธรรมสมดุลและต่างตอบแทนโดยเชิญประเทศไทยเข้ามามีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งทรัมป์กล่าวว่าเป็นตลาดอันดับหนึ่งของโลกตลอดหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐได้หารือกับไทยเรื่องความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างต่อเนื่องและได้ข้อสรุปว่าจำเป็นต้องยุติความไม่สมดุลที่สะสมมายาวนานอันเกิดจากนโยบายภาษีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีและกำแพงการค้าอื่นๆของไทย ระบุว่าความสัมพันธ์ทางการค้าปัจจุบันไม่อาจถือว่าเป็นไปอย่างต่างตอบแทนได้ เพราะฉะนั้นแนวทางใหม่นี้สหรัฐจะจัดเก็บภาษีนำเข้าในอัตรา 36% สำหรับสินค้าทุกประเภทที่ส่งออกจากไทยไปสหรัฐโดยไม่ขึ้นกับอัตราภาษีในหมวดหมู่สินค้าเฉพาะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสินค้าที่มีลักษณะถ่ายโอนผ่านประเทศที่ 3 เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีก็จะถูกเรียกเก็บในอัตราที่สูงขึ้นด้วยนะครับและระบุว่าหากประเทศไทยหรือบริษัทของไทยเลือกที่จะมาตั้งฐานการผลิตหรือประกอบสินค้าในสหรัฐสินค้าเหล่านั้นจะได้รับการยกเว้นภาษีและรัฐบาลสหรัฐจะดำเนินการอนุมัติด้านต่างๆอย่างรวดเร็วมืออาชีพและเป็นระบบภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์นะครับ ซึ่งทรัมป์ระบุว่าหากประเทศไทยเลือกที่จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐไม่ว่าในอัตราใดพูดง่ายๆคือเขาขึ้นราว
ค่ะ
36 ถ้าเราตอบโต้เขาเก็บแพงขึ้น นี่ในจดหมายฉบับนี้ทรัมป์บอกว่าอัตรานั้นที่เราจะไปเก็บเขาแพงขึ้นเนี่ยจะถูกบวกเข้าไปกับ 36% เดิมด้วยนะครับเพื่อที่จะยุติการขาดดุลการค้าที่ไม่ยั่งยืนซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อเศรษฐกิจของสหรัฐและแม้แต่ต่อความมั่นคงแห่งชาติด้วยนี่นะฮะและสุดท้ายเนี่ยทรัมป์ระบุว่าหากรัฐบาลไทยมีความประสงค์จะเปิดตลาดที่เคยปิดต่อสินค้าสหรัฐและยกเลิกกำแพงภาษีรวมถึงมาตรการกีดกันการค้ากับสหรัฐ
ค่ะ
สหรัฐอาจจะพิจารณาปรับอัตราภาษีตามจดหมายฉบับนี้และบอกด้วยนะฮะว่าอัตราภาษีดังกล่าวสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ขึ้นอยู่กับทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของทั้งสองฝ่ายและตอนท้ายบอกท่านจะไม่มีวันผิดหวังกับการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ
ค่ะ
นี่นะฮะนี่คือจดหมายที่เราได้รับมาล่าสุดนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างที่บอกมี14ประเทศและประเทศที่โดนหนักๆนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างลาวเนี่ยโดน 40% ในจดหมายฉบับล่าสุดนะเมียนมาโดน 40% นะฮะลาวกับเมียนมานี่ลดลงนะครับกัมพูชาโดนไป 36% เท่าไทยกัมพูชานี่ลดลงเหมือนกันอินโดนีเซียโดนไป 32% อันนี้เท่าเดิมนะครับและมาเลเซียเนี่ยอันนี้เพิ่มขึ้นจากเดิมโดน 24% ในจดหมายฉบับล่าสุดเนี่ยเป็น
ค่ะ
25% เพิ่มขึ้นมา 1% และที่หนักก็คือญี่ปุ่นก็โดนเพิ่มเหมือนกันนะฮะญี่ปุ่นนี่เป็นพันธมิตร เรียกว่าอันดับต้นๆของสหรัฐเลยแล้วก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่ไปลงทุนในสหรัฐด้วยจากเดิมโดน 24% จดหมายฉบับนี้ญี่ปุ่นโดนไป
ค่ะ
25%
ค่ะส่วนไทย 36% เท่าเดิมซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ
36% นะฮะ ใช่ทีนี้ท่านผู้ชมฮะเราย้อนกลับไปหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าคุณพิชัยเนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปเจรจาที่สหรัฐอเมริกาและกลับมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วบอกว่าโอเคเรายังไม่ปิดดีล นะฮะแต่กลับมาไทยเนี่ยไม่ถึง 24 ชั่วโมงที่คุณพิชัยอยู่ไทยเราส่งข้อเสนออัปเดตไปให้กับทางสหรัฐนะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาข้อเสนออัปเดตมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ โอ้ก็มีหลากหลายประเด็นเลยนะคะซึ่งคุณพิชัยนะคะก็ได้กล่าวว่าเรื่องนี้นะคะก็มีการส่งจดหมายไปอัปเดตนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งไม่แน่ใจว่าจดหมายที่ยื่นไปเนี่ยทันเรื่องของข้อเสนอของสหรัฐที่ออกมาหรือไม่นะคะมีหลายประเด็นเลยค่ะทั้งเรื่องของการเจรจาการค้ากับสหรัฐซึ่งจะตั้งเป้าลดดุลการค้ากับสหรัฐลง 70% ภายใน 5 ปีนะคะและสร้างสมดุลทางการค้าใน 7-8 ปีเร็วกว่ากรอบเดิมที่ตั้งไว้ 10 ปีค่ะโดยข้อเสนอใหม่นี้ครอบคลุมการเปิดตลาดสินค้าการเกษตรและอุตสาหกรรมจากสหรัฐนะคะโดยไทยจะเน้นสินค้าที่ไม่ผลิตในประเทศเพื่อลดผลกระทบต่อผู้ประกอบการพร้อมทั้งเสนอแนวทางการลดอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีและปรับปรุงกระบวนการนำเข้าให้มีความคล่องตัวมากขึ้นในด้านพลังงานไทยเสนอจัดซื้อก๊าซธรรมชาติเหลว LNG จากโครงการในรัฐ阿แลสกานะคะเป็นระยะเวลา 20 ปี รวมถึงการนำเข้าก๊าซอีเทนเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเคมีขณะเดียวกันสายการบินไทยก็อยู่ระหว่างวางแผนนะคะจัดซื้อเครื่องบินโบอิ้งเพิ่มเติมด้วยทั้งนี้รัฐบาลหวังได้ข้อสรุปก่อนที่สหรัฐจะยุติช่วงผ่อนปลนมาตรการภาษีพร้อมเตรียมมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการไทยหากสหรัฐใช้มาตรการภาษีรุนแรงค่ะ
คือก็ต้องย้ำท่านผู้ชมนะฮะว่าข้อเสนอนี่เป็นข้อเสนออัปเดตนะ
ค่ะ
ที่เราจะเพิ่งส่งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันคาบเกี่ยวกันระหว่างข้อเสนออัปเดตกับจดหมายที่ทรัมป์ประกาศว่าจะขึ้นภาษีไทยเป็น 36% มีผล 1 สิงหาคมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นักข่าวคงได้ไปตามไปสัมภาษณ์คุณพิชัยว่าสรุปแล้วเนี่ยข้อเสนออัปเดตทางสหรัฐเขาได้พิจารณาแล้วหรือยังถึงออกจดหมายขึ้นภาษีเรา 36% เนี่ยหรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เอามันออกชนกันพอดีเลย
ค่ะ
นะฮะยังไงก็ต้องรอติดตามการพิจารณาข้อเสนอใหม่ของเราหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวฟังเสียงของคุณพิชัยที่พูดประเด็นนี้เมื่อวานหน่อยนะครับ
เส้นตายไหมครับ
เสร็จไปตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วครับ
เรายื่นไปแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
อันนี้เป็นข้อเสนอเกี่ยวกับการเปิดตลาดเพิ่มขึ้นหรือว่านำเข้าสินค้าจากอเมริกาเพิ่มขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็อยู่บน หลักเกณฑ์เดิมนะครับที่เราเคยยื่นเพียงแต่ว่าเมื่อครั้งที่เราไปเนี่ยก็ไม่ได้ถึงเดียวว่าต้องแก้ไขต้องเพิ่มยื่นเพิ่มอะไรนะก็เราไปฟังความเห็นเขาว่ามีรายการไหนไหมที่เขาสนใจเป็นพิเศษ นะเราก็มาเอากลับมาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรับปรุงนะปรับปรุงส่วนที่เราคิดว่าเราทำได้ นะครับแล้วก็ส่งไปใหม่ครับส่งไปแล้วครับ